ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากมีรายได้จากการทำออนไลน์ แต่มีเวลาน้อย อาจจะติดภาระเรื่องของการทำงานประจำนะครับ วันนี้ผมมีตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนั่นก็คือตลาด Amazon.com นั่นเอง ตลาด Amazon.com นะครับเป็นตลาดที่มีผู้ซื้อมากที่สุดในโลก และก็เป็นตลาดที่ทำให้คนที่มีเวลาน้อยนะครับแต่อยากสร้างรายได้บนออนไลน์ เพราะระบบการขายบน Amazon นะครับมีระบบที่เรียกว่า FBA หรือ Fulfillment by Amazon นะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณขายสินค้าบน Amazon นะครับ คุณจะต้องส่งสินค้าเป็นล็อตใหญ่เข้าไปในฝากที่โกดัง หรือ warehouse ของ Amazon แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณก็แค่นอนรอรับเงิน เพราะว่าทุกอย่างนะครับ Amazon จะเป็นคนจัดการแทนคุณเริ่มตั้งแต่นะครับ ถ้าคุณขายสินค้าได้ Amazon จะเป็นคนส่งสินค้าแทนคุณ ถ้ามีลูกค้าถามมาเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ ทางทีมงาน Amazon ก็จะตอบแทนคุณ ถ้าหากว่าเกิดเคสกรณีที่เกิดข้อพิพาทระหว่างเรากับลูกค้า Amazon ก็จะเป็นคนแก้ไขปัญหาให้เราทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือตลาดออนไลน์ที่เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยมากๆนะและที่สำคัญนะครับคุณทำงานเพียงสัปดาห์ละวันเท่านั้นนะครับ ใช่ครับพูดไม่ผิดเพราะว่าการส่งสินค้าเข้าคลัง FBA เนี่ยเราส่งเป็นล็อตใหญ่ เราส่งเป็นทีร้อยร้อยชิ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย100 ชิ้นที่เราส่งไปอาจจะใช้เวลา 1 สัปดาห์ เราแค่คอยดูแลสต็อกสินค้าเราอย่าให้หมดนะครับแล้วก็ส่งไปให้ทันเวลานั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับเราทำงานเพียงสัปดาห์ละวันเท่านั้นเอง นี่คือตลาด Amazon.com ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเรียนรู้การทำออนไลน์นะครับการขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ Amazon.com นะครับสามารถทักมาที่ Line @krusakda ได้ ผมจะให้คำแนะนำเบื้องต้นแบบฟรีๆนะครับ